เอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาช็อตที่ผมพูดตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปตรงก่อน intro เลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือผมไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมคอมเมนต์ไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับคือผมไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับแต่ว่า YouTube เนี่ยมันปิดให้ผมเองซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเขาปิดคอมเมนต์ผมผมไปทำผิดกฎอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนปิดนะครับทุกคนก็ตามนั้นเนาะเผื่อหลายคนสงสัยนะครับผมว่าต้องมีต้องมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงคอมเมนต์ไม่ได้เนาะตามนั้นนะครับคนดูก็ไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งฟาร์มคอรัสอันนี้กันนะครับหลังจากที่ผมได้อ่าทำการ สร้างสร้างฟาร์มอันนี้ไปในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผลผลิตสุดยอดนะผลผลิตค่อนข้างจะดีเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โห คือแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการสร้างนี่นะผมเป็นเครื่องปั๊มหิมะของเรานะครับทุกคนก็อ่าก็ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนทำไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมโดยการใช้ ก้อนหิมะอันนี้นะครับวางเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะมันก็จะได้เป็นก้อนหิมะมานะครับใช่หรือเปล่ามันเรียกว่าอะไรเอ่ยก้อนหิมะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าบล็อกบล็อกหิมะนะครับผมเหมือนกันเหมือนกันนั่นแหละครับทุกคนก็ต่อมาเป็นสองชั้นแล้วก็วางฟักทองบนข้างบนนะครับแต่ว่าต้องเป็นฟักทองต้องต้องเป็นฟักทองที่มีหน้าด้วยนะครับถ้าเป็นฟักทองแบบธรรมดาไม่ได้นะครับทุกคนโอเคเราก็จะสามารถปั๊มได้แบบนี้เลยนะผมนี่โคตรดีนะครับไปเก็บไปโอเค ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการอ่าตกแต่งกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่เครื่องก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ก้อนหิมะนี้สามารถเอามาเก็บได้นะครับทุกคนนี่นี่ผมจะให้ดูผมจะให้ดูผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันนะเพิ่งรู้เมื่อวานเลยนะครับอัดคลิปเสร็จก็ไปนั่งหาข้อมูลดูนะครับว่าไอ้เจ้าผลคอรัสเนี่ยมันสามารถใช้อะไรเก็บได้มั่งนะครับนี่ก็ เอา อ่าโอเคก็ถือว่าดีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บผลผลิตนิดนึงได้ไหมแต่ว่ามันจะแบบอ่าค่อนข้างที่จะเก็บ ยากนิดนึงนะครับต้องแบบมีทักษะนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาเก็บนิดนึงนะครับทุกคนเราจะได้เอาบล็อกม่วงมาตกแต่งนะครับไป ปั๊บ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 ไหนดูซิหืม ปึ๊บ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 โหหมดหมดไวเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักนิดนึงขอสักนิดนึงขอเล่นนิดนึงขอเล่นนิดนึงโอเค ปั๊บปั๊บอ่า ปึ๊บ ปึ๊บ หืมโดนค่อนข้างจะยากเลยนะเนี่ย อู้ต้อง โอ้ต้องกะดีๆอู้โดนยากมากโดนยากมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอาต้นนี้ เราปลูกเยอะอะเราปลูกเยอะมันเลยเป็นแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบเล็งยากนิดนึงไปได้อยู่ อ่าโอเคปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราเอาพอเอาพอสมควรก็พอแล้วนะเดี๋ยวค่อยตัดหมดเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องใช้ต้นนี้เยอะเท่าไหร่นะเอ้ยไม่ต้องใช้ดอกเยอะเท่าไหร่นะครับเราใช้ประมาณสักสองชุดก็น่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดให้หมดเลยนะปาตั้งแต่เช้าจนมืดก็ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนโอเคผมได้มาชุดกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสักแถวขอสักแถว ขออีกสักนิดนึงเดี๋ยวไล่ตัดให้หมดเลยนะครับอ่าได้น่าจะได้อยู่นะ ปึ๊บไปขอให้พอนะครับไปตัดให้หมดเลยดีกว่านะครับทุกคนความมันมาอยู่ตรงนี้แหละปราบไล่เก็บรัวไล่เก็บรัว ปึ๊บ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 หืมโอ้บอกเลยแหลกแหลกแหลกบอกเลยโคตรแหลก โอเคน่าจะได้แบบมาเยอะอยู่นะครับผมคิดว่านะน่าจะน่าจะได้มาแบบเยอะมากๆเลยนะครับไป โอ้ดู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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวค่อยไล่เดินเก็บแล้วกันขอไล่ตีก่อนนะครับตอนนี้ โคตรมันมือจึ๊บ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  โอเคตัวสุดท้ายเรียบร้อยหูโคตรเกลื่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหายหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าเดี๋ยวรีบเก็บเดี๋ยวรีบเก็บ เดี๋ยวรีบเก็บนะครับอันนี้เหรอช่วยช่วยมันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่มานี้เก็บไปปึ๊บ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  อ่าทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปไม่จำเป็นโอเคเดี๋ยว มีลาวาเหลือไหมสองถังเหรอ ขอขอสองถังละกัน ให้เจ้าตรงนี้หน่อยตรงนี้ตรงนี้โอเคไปเดินเดินเก็บกันเลยดีกว่าซอมบี้มา มาโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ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 น่าจะได้มามาสี่ห้าชุดแล้วผมคิดว่าอุ้ยน่าจะมากกว่ากันโอ้น่าจะมากกว่านั้นด้วยนะ เจ๋วเจ๋วเจ๋วยี่เจ๋วเลยยี่เจ๋วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปลูกคืนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยปลูกคืนได้เดี๋ยวผมขอสร้างพื้นที่อะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับสร้างตกแต่งฟาร์มก่อนนะเดี๋ยวค่อยปลูกคืนนะครับ โหเต็มตัว โอเคไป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 เผาต่อไปเผาต่อนี่เตานี้เตานี้ปึ๊บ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  อ่าปึ๊บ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 โอเคอันนี้ได้ได้อยู่มั้ง กูดูดิครับทุกคนได้มาเยอะนะผลคอรัสสุกนะครับเดี๋ยวอย่างนี้แจ๋วเลย น่าจะได้น่าจะพออยู่นะผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ ล็อตเดียวได้บล็อกมาประมาณแล้วโอ้หลายชุดเหมือนกันนะปั๊บเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรดีครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวเราอ่าเริ่มจากการปูพื้นก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้บล็อกเราค่อนข้างจะเยอะแล้วนะน่าจะได้นะครับน่าจะได้อยู่นะไป เริ่มเผาปุ๊บปุ๊บเอาไปเผาเอาไปเผาโอเคกระจกตอนนี้เราก็มีเต็มเลยนะครับเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวขอเก็บกระจกไว้ตรงไหนดีตรงนี้ก่อนละกันนะครับฝากไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเอา โอเคจำไว้นะกล่องนี้นะจำไว้จำไว้จำไว้อ่าจำไว้โอเคไปหิมะหน่อยเอาจะได้จะได้การลืมนะครับไปต่อไปเราก็จะเอาบล็อกอันนี้มาบล็อกบล็อกบล็อกปึ๊บปึ๊บอ่าได้ได้อยู่นะแล้วก็แปลตรงที่เราเผาแล้วนะครับนี่ตรงที่เราเผาแล้ว โอ้ทุกคนคิดว่าได้กี่บล็อกอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูนิดนึงนะครับปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บโอ้โอเคไป เราดูดีกว่านะครับว่าจะสวยหรือเปล่ามันจะสวยตามหวังที่ผมคิดหรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่แล้วมั้งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางบล็อกแบบนี้น่าจะเข้าธีมอยู่นะน่าจะเข้าธีม The End อยู่นะครับเพราะว่า The End มันม่วงๆนะม่วงๆนะครับ ลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เหรอตรงนี้เราจะล้อมเป็นกระจกนะเดี๋ยวเอากระจกมาสักนิดนึงเราใช้เป็นกระจกแบนนะครับ ขอลองดูก่อนนะครับขอลองกะนิดนึงตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าหรือว่าเราจะปูปูเอ้ยปูพื้นก่อนดีไหม ได้นะครับได้ได้ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเป็นอย่างนี้โอ้โหมันมาติดอย่างเงี้ยมันไม่สวยนะครับคิดว่า เอาเป็นแบบนี้ละกันเนาะปึ๊บปึ๊บโอเคแบบนี้ มันจะได้ไม่ติดกับตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองลองลองดูนิดนึงน่าจะโตให้อยู่แล้วมั้งเนาะไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมคิดว่า ปึ๊บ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 ตรงนี้เหรอตรงนี้ก็เดี๋ยวเว้นอย่างนี้ละกัน โอ้มาทุกงานมาทุกงานโอ้ มาทุกงานจริงๆโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ โอ้เขามาทุกงานจริงๆนะ มาทุกงานจริงๆเลยนะครับคนนี้ โอเค ไปเดี๋ยวคุณตรงนี้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย รอบที่แล้วก็ตุ้มพังเสียหายยับเยิน รอบนี้ก็ตามโอ้โห โอเคน่าจะได้อยู่นะครับเติบเติบเติบเดี๋ยวเอาเว้นมานั่นเนี่ยโอเค น่าจะได้อยู่แล้วมั้งนะปึ๊บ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 โอ้ creeper มาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวด่วนด่วนด่วนผมคิดว่าไปรีบนอนดีกว่าเดี๋ยว creeper มันมาอีกนะ นอนนอนนอนโอเคตรงนี้ โอเคไปนอนดีกว่านะครับ ไม่ได้กินบอกเลยรอบนี้โอ้โอ้โหจะตายรอบนี้ไม่ได้กินบอกเลยนอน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  นอนดีกว่าโอ้ยโอเคแล้วนี้มันคืออะไรเนี่ย Open จี แอล Error มันคืออะไรเอ่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ดีๆก็ขึ้นเฉยเลยงงตอบโอ้ยผมคิดว่าเราต้องเคลียร์ เคลียร์แบบด่วนๆฮึบโอเค เคลียร์แบบด่วนๆ โอเคปลอดภัยไปเดี๋ยวเราเริ่มถางพื้นที่เลยดีกว่านะครับทุกคนไปเริ่มจากตรงนี้แหละ ไป ยาวๆไปนะครับตอนนี้ ฐานตรงนี้เดี๋ยวก็เอาไปสีม่วงด้วยละกันนะครับฐานตรงนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อผมก็คิดว่าตกแต่งไม่เยอะเท่าไหร่นะก็แค่เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็อ่าเอากระจกแบบล้อมรอบสูงๆหน่อยก็ดีนะครับยิ่งสูงยิ่งดี กัน creeper นะกัน creeper มันกระโดดมานะครับ creeper กระโดดไม่ได้นี่หว่า ตรงนี้ก็ปึ๊บโอเค เราจะเอาอาณาเขตกระจกถึงตรงไหนดีครับทุกคนเอาถึงตรงนี้ไหม ตรงนี้โอเคไป let's go ตรงนี้ก็ต้องถมดินอีกแล้วใช่ไหมถมดิน โอเคได้อยู่นะครับแค่ถมดินนิดเดียวไม่ยากปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้อ่า ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้แล้วก็เอ้า เดี๋ยวนะแล้วผมจะถมทำไมอ่าน่ะสิโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ถางไม่ถางไม่ถางไม่ อ่าโอเคแบบนี้แหละอ่าตรงนี้ก็เป็นกระจกใช่ไหมเอาแล้วผมจะถมทำไมเนี่ยผมงง อ่าไม่เป็นไรเอาใหม่ ปึ๊บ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 โอเค โอ้ easy ดินเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายเลยนะครับการขุดดินนะโคตรเพลินโอเคตรงนี้ก็เดี๋ยว เอาไงดี ตรงนี้เหรอเราต้องเว้นถึงตรงไหนดี ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นบันไดนะครับให้ดูเหมือนแบบ slope slope ลงไปนิดนึงนะ อุ้ยตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาถึงแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับผมคิดว่าไปไม่เป็นไร ตึ๊บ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  ตรงนี้อ่าโอเคถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ไล่ระดับนิดนิดนึง ให้มันดูแบบเหมือน slope slope ลงไปนิดนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็นี่แบบนี้ปึ๊บนี่ เหมือนธรรมชาติไหม ธรรมชาติจอมปลอม ธรรมชาติจอมปลอมนะครับโอเคปั๊บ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 แบบนี้แหละแบบนี้แหละผมคิดว่าได้ปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เราจะวางเป็นหินบล็อกม่วงนะครับดูสิ อุ้ยก็เผาได้เยอะแล้วนะครับไป ไปต่อ อุ้ยอืมจมน้ำเดี๋ยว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  อุดน้ำด่วนอุดน้ำด่วนโอ้โหนี่มันเป็นบ่อน้ำโบราณนี่ว่าที่เราสังหารหมาไปใครจำได้บ้างครับทุกคนสังหารหมาไปเนาะเอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาช็อตที่ผมพูดตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปตรงก่อน intro เลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือผมไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมคอมเมนต์ไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับคือผมไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับแต่ว่า YouTube เนี่ยมันปิดให้ผมเองซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเขาปิดคอมเมนต์ผมผมไปทำผิดกฎอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนปิดนะครับทุกคนก็ตามนั้นเนาะเผื่อหลายคนสงสัยนะครับผมว่าต้องมีต้องมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงคอมเมนต์ไม่ได้เนาะตามนั้นนะครับคนดูก็ไม่เป็นไรเนาะปึ๊บโอเคตอนนี้เหลือแค่ตรงหินตรงนี้แล้วนะครับใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ ถ้าก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันเนาะใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนาะในการถางพื้นที่นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับทุกคนไม่นานเท่าไหร่เนาะ เพราะมันเป็นดินด้วยแหละมันเลยง่ายนะครับมันง่ายต่อการขุดเนาะโคตรรวดเร็วโอเคเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ไปขั้นตอนนี้แหละครับทุกคน มาถึงขั้นตอนที่เราต้องทำการ ถมที่แล้วนะครับผมไปถมที่ดีกว่าเริ่มจากตรงไหนดีเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับ นี่หูแบบม่วงม่วงอารามเลยนะ โอ้สวยจริงนะครับสวยจริงอะไรจริงตรงนี้ก็ปูมาปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ทำเป็นแถวก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อเติมละกันนะครับ เติบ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 โอเคได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้ เดี๋ยวดินนี้ก็เอาไปเก็บด้วยนะครับ ปึ๊บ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 โอเคผมจำได้อยู่นะครับว่าผมมีแท่งเบสอยู่นะเดี๋ยวเรามาคราฟไอ้นี่กันนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่ามันเรียกว่าแท่ง End นะครับแท่ง End โอเค คือมันก็เป็นบล็อกแสงสว่างเหมือนกันนะครับทุกคน ไอ้แท่ง End ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเอามาตกแต่งฟาร์มนี้กันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าต้องตกแต่งยังไงดี เพราะว่าไอ้บล็อกตัวนี้มันไม่สามารถเดินผ่านได้ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันมันแบบเหมือนเป็นบล็อกเลยนะครับทุกคน ถ้าเราเดินมันก็จะติดนะ แต่ถ้าเราวางเป็นท็อตมันก็จะเดินผ่านได้แบบผ่านได้เลยนะครับ เออ เราจะเอาเป็นท็อตดีไหมหรือว่าเราจะเอาเป็นแท่ง End เอายังไงดีครับ แต่แท่ง End มันก็จะสวยนะ มันเข้ากับธีม ดี เอ็น ดีนะครับ แต่ว่า เวลาเราเดินเก็บอะไรพวกนี้มันจะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ผมคิดว่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ลองไม่รู้ เผื่อๆอาจจะเดินผ่านก็ได้นะครับ ผมอาจจะวัวนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปหมดเรียบร้อย ตรงนี้เหลืออีกประมาณ สามสี่ แถวนะ ได้น่าจะได้อยู่นะครับ ขอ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 อู้มีน้อยมาก โอเคได้อยู่ เดี๋ยวไปนอนนิดนึง ทางที่ดีที่สุดคือนอนนะครับ แนะนำนอน นอนคือสิ่งที่ดีที่สุด เดี๋ยวเก็บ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  อ่า โอเค ไปนอนก่อนดีกว่านะครับ โอ้ย เตียงแดงอีกแล้วป่ะ ห้องนอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาตกแต่งดีนะ เดี๋ยวรอสักวันนะครับ ไม่รู้จะตกแต่งอะไรดีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โห เต็มดีนะ ไม่มีไอ้เขียวเกิด ถือว่าดี ถือว่าโชคดีไป โอ้โห แครอท นี่ผมดวงดีใช่ไหมเนี่ย ไปเอาบล็อกเพิ่มนิดนึง อ่า ปึ๊บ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  โอเค ใกล้หมดหรือยังเนี่ย ขอดู อุ้ย หลายชุดอยู่ อุ้ย ไอ้นี่มันหมก เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันหมก ไอ้นี่มันหมก ทำไมไม่ให้มัน ไอ้นี่มันช่วยเผาล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า มันก็ อุ้ย มันก็เต็มเต็มกันทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ โอเค มีเยอะอยู่นะครับทุกคน แต่ว่า <laughs> รู้สึกว่ายังไงอะ มันเผาไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร รอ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  ได้อยู่นะ ได้มาได้ชุดกับอีกนิดนึง ได้อยู่นะครับ ชุดกับอีกนิดนึง ไป เป็นบล็อกสีม่วงๆนะ ฟาร์มสีม่วงๆนะครับ แล้วก็เราจะเอากระจกเนี่ย สูงขึ้นไปประมาณ สี่ห้า ชั้นเลยนะครับ น่าจะได้นะ สี่ห้า ชั้น โอ้ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าสูงกว่านั้นก็มันก็ได้นะครับ สูงกว่านั้น แต่ว่ามันจะแบบดูยังไงอะ มันสูงเกินนะครับ แล้วก็หลังคานี้จะปล่อยโล่งนะครับทุกคน ไม่งั้นมันจะไปติดต้นไม้เนาะ มันจะไปติดต้นไอ้นี่นะครับเนี่ย ต้นที่เราปลูกนะ มันจะไปติดนะครับ มัน มัน มันไม่ดีนะ มันไม่ดี รู้สึกว่ามันจะเผาไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เผาไม่ทัน ไป สุดท้าย ถ้าเราเผาไม่ทันงี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราวางกระจกก่อนก็ได้นะ ถ้ามันเผาไม่ทันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเติมตรงกลางเลยก็ได้ไหม เติม เติม เติมให้หมดเลย ปึ๊บ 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 ได้ยู ถือ ถือว่าใช้น้อยยูตรงกลางเนี่ย ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ ปึ๊บ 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 โอ้ เอาหมด หมด โอเค ไป ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา ไอ้นี่กันดีกว่า มาวางกระจกกันดีกว่านะครับ กระจกเราก็จะใช้เป็นกระจกแบนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เท่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บไป ขั้นตอนนี้อีกแล้วขั้นตอนวางกระจกอีกแล้วเป็นกระจกแบนซะด้วย ต้องวางดีๆนะครับมันมันมันแบนนะ ปึ๊บปึ๊บโอเค สุดท้ายโอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกระจกเราเหลืออยู่นะเฮ้ยเหลืออยู่นะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าหูยดูดีเลยนะครับเดี๋ยวเราล้อมตรงนี้เลยก็ได้นะผมคิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอนิดนึงเผาหูยมันได้น้อยมาก ได้น้อยมากนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหได้มาไม่กี่ชุดเองนะครับไปเดี๋ยวเราวางตรงนี้ให้หมดก่อน หรือว่าเราจะเอาให้ข้างในช่วยเผาดี พอไหมเอามาชุดหนึ่งเอามาชุดหนึ่งโอเค เอาชุดหนึ่งอ่าอ่าตึ๊กตรงนี้อ่าเก็บไปไปโอเคเดี๋ยวผมว่าให้ข้างในมันช่วยเผานิดนึงดีกว่านะครับผมคิดว่าจะได้ไวกว่าเดิมนิดนึง ปึ๊บโอเคได้มาห้าสิบกว่าอันก็แบ่งเป็นสามชุดใช่ไหมนี่ใส่ไปหนึ่งใส่ไปหนึ่งอ่ะแล้วตรงนี้ล่ะ อ้าวปึ๊บโอเคเอามา อันนี้ใส่ไปโอเค อย่างน้อยก็ยังดีนะก็ยังดีที่มันเผาได้อยู่นะครับไป วางกันต่อตรงนี้ หมดอีกแล้วหมดไวมากหมดไปแล้วชุดหนึ่ง สงสัยต้องแบบเฮ้ยเราต้องคราฟผมว่าเราต้องคราฟอันนี้มาอีกเท่าไหร่ดี เอาตรงนี้หนึ่งเครื่องสองสามสี่ห้าหกคราฟไปอีกหกอันนะครับผมคิดว่าน่าจะทันใจนะแบบนั้นเลยนะครับ เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอาดีเอาดีแมวได้ไงอ่ะมันช้ามากเลยนะ ต้องเอาอยู่แล้วคนอย่างผมเนี่ยมันต้องแบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจ อยากได้อะไรต้องได้โอเคไปเรียบร้อยตรงนี้โอเคไม่พอนะครับตอนนี้ค่าดีประมาณห้าอันนะได้อยู่ไปนอนดีกว่า ผมเป็นโรคกลัว creeper แล้วนะตอนเนี้ย กลัวไปหมดแล้วใน creeper ไม่ได้เลยตอนกลางคืนต้องนอนนะครับตอนกลางคืนต้องนอนไปชวบมาราคาไหนดูซิโอ้โหย อ้าวแมวทำอะไรกันทำอะไรกันมาทำอะไรที่ฟาร์มค่ะโอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ไปนอนมาแป๊บเดียวจริงๆดู creeper ดู creeper แมวนะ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  โอเคได้อยู่นะอุ้ยถือว่าได้มาด้วยนะครับปึ๊บ กี่พานปึ๊บยี่สิบอันน่าจะได้แล้วรอบนี้ โอเคเรียบร้อยได้แล้ว สวยงาม โอเค นับตั้งแต่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ปูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอปูตรงมุมก่อน น่าจะได้อยู่นะ ไม่พออีกแล้วไม่พออีกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเคสามก่อนสามก่อนตรงนี้ ตรงข้างล่างอ๋อปูแล้วใช่ไหมวันนี้ไม่มีคำว่าผิดพลาดในตัวผม ปึ๊บปึ๊บ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้โอ้ยโอ้ยไม่แน่ใจเลยกันนะครับ โอเคอุ้ยมันมันเกิดมากี่รอบแล้วเนี่ยไม่เข็ดไม่ราบใช่ไหมไม่เข็ดไม่เออโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอยอุ้ย ทางออกไม่มีทางออกเดี๋ยวเดี๋ยว ทางออกบอมีทางออกบอมีเดี๋ยวคุณทางออกนิดนึง โอเคไปไหนดูซิมีอะไรมาขาย อ่าหุ้ย รอ รออยู่นี่ รออยู่นี่ รอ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  ของดีครับของดีเป็นของที่แพทเรายังไม่มีนะครับอ่าของดีของดี โอเค รออยู่นู่นรออยู่นู่นรออยู่นู่นอย่าพึ่งอย่าพึ่งวะวะวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน อ่าของดี ของดีไม่มีได้ขายบ่อยๆอู้สิบอันโอเคเรามาตกแต่งได้นะครับอันนี้ มันเป็นต้นไม้นะครับเอาไว้ต้นไม้แบบ เอ้ยมันมันอ๋อมันต้องปลูกกับบล็อกมอสไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคมันน่าจะเอามาเพาะได้อยู่เลยมั้งเนาะถ้าเอามาเพาะได้ก็ เราจะมีไอ้ต้นนี้ไม่จำกัดนะครับใบหยาบเล็กเหรอมันชื่อมันใช่ไหม เก็บไปของสำคัญอันนี้ของสำคัญนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวซีผลผลิตข้างในได้ไหม ได้อยู่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับมาให้หมดครับมาให้หมดโอเคเรียบร้อย ต่อ ถือว่าพ่อค้านะพ่อค้าทำดีนะถือว่าพ่อค้าทำดีนะครับผมจะอ่าปล่อยไปละกันนะครับถือว่าพ่อค้าทำตัวน่ารักนะเออเอาของดีๆมาให้ขายให้เรานะครับ ไม่ใช่เอาอะไรมาขายก็ไม่รู้นะ เอออันนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าดีหูทุกคนดูดิมันใสมากเลยนะดูดิมันใสมากเลยใสจนแบบ ไม่รู้ว่ามีกระจกเลยนะใสมากใสจริงๆ อ่าสองบอกโอเคไปโอ้ยสี่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ จากที่ตอนแรกบอกว่าพอ ผมขอกลับคำพูดได้ไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขอกลับคำพูดได้ไหม ผมคิดว่าไม่พอละตอนนี้ไม่พอละตรง ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอาปุ่มมา อ่าแบบนี้แหละสวยงามอุ๊ยโอ้ยอ๋อโอเคใช้ได้นะแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับโอเคถือว่าได้นะ creeper ก็เข้ามาไม่ได้แต่ว่า เออไม่เป็นไรนะครับผมป้องกันแค่ creeper ไอ้ซอมบี้เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะมันไม่เสียหายเลยนะครับฟาร์มเราเออผมลืมเลยผมจะบินไปดูกระจกนี่ว่ะทแวบมาแล้วครับกระจกกระจก นี่ไงกระจกโอเคไปผมคิดว่าน่าจะพอละ ไปโรดไปเลยดีกว่า โอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยนะผมกระจกห้าชั้นของเรา ไป ห้าเรียบร้อยค่อนข้างจะสวยงาม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วมั้งโอเคได้แล้วปั๊บ ปั๊บ ปั๊บน่าจะพอนะผมคิดว่า โอเคชุดหนึ่งโอเค ปึ๊บปึ๊บชุดกับอีกนิดนิดหน่อยหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหูไม่พอนะครับไม่พออีกแล้ว เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บโอเคไม่พอนะครับตอนนี้ยังขาดอีกนิดหน่อยนะได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ยังขาดอีกนิดเดียวเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ปลูกเลยทีไหมปลูกเลยก็ได้นะครับไป เด็ดโกปลูกกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บน่าจะพอนะ อุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันยังไม่ทันโตเลยนะมันมันต้นแคะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกใหม่ปลูกใหม่หรือว่ามันติดกับกระจกแล้วมันไม่โต นั่นน่ะสิมันก็มีเหตุผลกันนะ เออมันก็มีเหตุผลกันนะครับ คือถ้ามันก็ติดถ้ามันติดกระจกแล้วมันไม่โตผมคิดว่าเดี๋ยวผมทุบตัวนี้ออกดีกว่านะครับ โตไหมโตไหมครับเฮ้ยไม่โตจริงนะเนี่ย ถามจริงนั่นไม่โตจริงด้วย โอเคผมรู้เรื่อง กระจกตัวนี้แมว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 นานไงไม่โตโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก ไม่น่าเลยผมไม่น่าเลยโอเคถ้าตรงนี้มันติดมันก็ไม่โตแล้วสินะ ไม่เป็นไร ทุบออกทุบออกรู้เรื่องถ้ามันติดกับกำแพงคือมันจะไม่โตนะครับโอเคโอเคอันนี้คือถือว่า เป็นการเรียนรู้ไปละกันเนาะอุ้ยใช้แค่สองชุดก็พอแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม ใช่ไหมใช้แค่สองชุดนะครับ คือใช้แค่ประมาณชุดกว่าๆเองนะโอ้ มันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ตอนนี้มันมืดอยู่แล้วสิโอ้โห เสียงชี้ปะตะไก โอ้หลบแทบไม่ทันไปนอนดีกว่า ไปไปไกลละไกลละ พอเราทำเสร็จ creeper ก็จะไม่เกิดแล้ว โอ้เกือบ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 พอหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะพอแล้วมั้งนะครับ โอเคสวยงามโอ้ พอแล้วนะครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราจะย้ายเครื่องตรงนี้มาบริเวณตรงนี้ดีไหมก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำอีกเครื่องหนึ่งสักสามเครื่องไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมคิดว่างั้นเราก็ต้องใช้อ่าเตาเผาทั้งหมดหกอัน หกอันแล้วก็ hopper ทั้งหมดสิบแปดอันนะครับโอเคไป ไปดูดีกว่าขั้นตอนแรกเราก็วางขีดไปเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกะระยะนิดนึงเอาตรงนี้ โอเคตรงนี้ดีกว่านะครับ ปั๊บโอเคโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ล่นมานิดนึงปึ๊บปึ๊บตรงนี้ โอเคได้ได้นะไม่น่าเบียดนะครับ แล้วก็เตาเผา เดี๋ยววางนี่กันปึ๊บปึ๊บ เตาเผาตรงนี้ แล้วก็วางอีกทีตึ๊บวางตรงนี้แล้วก็ตรง นี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมตรงนี้ไม่มีอะไร ปั๊บ โอเคเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวทำอีกเพิ่มอีกสองอันนะ ทั้งหมดก็จะเป็นห้าอันนะครับห้าอันก็เดี๋ยวเรียงกันเป็นตับเลยนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยรื้อออกนะครับค่อยรื้อออกมันเผาอยู่นะตรงนี้ก็ hopper ปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยว เว้นมาตรงนี้อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยว เราทำขีบวางขีบไปเลยก็ได้นะวางขีบไปเลย ปึ๊บปึ๊บลองดูก่อนลองดูก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคพอดีเป๊ะเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ ทำเพิ่มอีกเท่านี้นะ โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะผมฟาร์มเราถือว่าเสร็จไหมเฮ้ยก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือวางขั้นตอนแท่งนี้เนาะ หรือวางอันนี้นะครับเดี๋ยวดูดิว่าวางได้หรือเปล่า ผมจะไปวางตรงมุมอ่ะอ่าเจาะนี่โอเค กระโดดกระโดดปุ๊บโอเคผมจะวางตรงมุมนี้อ่าวางได้นะครับเดี๋ยวเว้นยังไงดีอ่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บ มาติดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บ โอเคสุดท้ายเรียบร้อยตอนนี้เสร็จแล้วนะครับขู่มัน ไม่มีความสมดุลไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เดี๋ยววางตรงนี้ ปึ๊บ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 มันเหลือนะครับไม่ใช่อะไรมันเหลือโอเคเฮ้ยอ่าโอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอ่ามันเหลือนะครับมันเหลือผมว่ามันเยอะไปผมว่ามันเยอะไปแมวแมวแมว โหเหมือนท็อตเลยนะทุบง่ายด้วยผมคิดว่ามันเยอะไปนะแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึง วางตรงนี้เหรอ ได้นะครับผมคิดว่า ไป แล้วก็ เว้นมาสักกี่ต้นดีหนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บ เว้นมาสี่ต้น พูดท็อตท็อตเอาออกเอาออกโอเค หูมันเป็นแบบแสงขาวๆนะหนึ่งสองสามสี่ โอเคปึ๊บ มันเป็นแสงขาวๆนะครับอ่าอย่างท็อตนี่มันก็จะออกแดงๆเนาะแต่อันนี้จะออกเป็นขาวๆนะครับเหมือนหลอดนีออนเนาะ เออก็ได้นะครับเฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ย ถือว่าสวยนะ โอเคเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือข้างหลังนิดหน่อย ข้างหลังยังไม่เสร็จปึ๊บผลคอรัสสุก ดูซิเดี๋ยวรอตอนคืนนะว่ามันจะสวยสวยขนาดไหนนะครับ ไป โอเคเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวบินขึ้นดูนิดนึงนะครับ แป๊บโอ้โหมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ อ่าแมวแมวแมว <laughs> ตกแต่งไปเรื่อยโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะผมสำหรับอ่าฟาร์มผลคอรัสของเรานะก็ได้นะครับถือว่าได้อยู่เนาะ ไม่น่ามีตัวอะไรเกิดแล้วแหละ มังมังนะครับมังมังมังน่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วล่ะมังนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับ